สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา องค์เทพตามติดทุกเรื่อง ใช้ให้เป็นสิ่งเหล่านี้ท่านต้องใช้ให้เป็นนะครับ ท่านอย่าคิดว่าเรื่องราวต่างๆมีอะไรบางอย่างตามติดคนอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้ จะทำยังไงล่ะ เราก็ปล่อยไปตามดวงชะตา ในเมื่อเราจะรวยเป็นมหาเศรษฐี เราจะรับทรัพย์รวยโชค เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ รับพลังบวกกันก่อนนะ ก่อนอื่นท่านอย่าเพิ่งมาในลักษณะ ผมไม่เห็นรวยสักที ผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ไม่เห็นรวย ไม่เห็นรวย แล้วยังไงล่ะ เมื่อไหร่จะรวยล่ะ นะครับ เมื่อไหร่จะรวยก็เมื่อนั้นแหละครับ แต่ก่อนอื่นท่านลองคิดดูใช้วิจารณญาณของท่าน ในเมื่อท่านมีอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ มีองค์เทพตามติดทุกเรื่องแล้วเนี่ย นะครับ ท่านก็ควรจะใช้ให้เป็น ท่านก็ควรที่อยู่ในศีลธรรม ท่านถามหน่อยสิว่าองค์เทพท่านต้องการอะไร ท่านต้องการนะครับผม คนที่มีบุญวาสนานั่นเอง จะตามติดในเมื่อท่านองค์เทพต่างๆเนี่ยที่ตามติดตัวท่านเนี่ย เป็นเทพที่มีบุญวาสนาทั้งนั้น นะครับ ไม่มีนะ คนใดที่บอกว่าดวงชะตาข้าพเจ้าตกต่ำไม่มีเทพติดตาม นะครับผม สำหรับอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจนะ ย้ำก่อนนะครับ นะครับ เพราะว่าอะไร เราเป็นคนสื่อกับเรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าธรรมะธรรมโม สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน มีองค์เทพเทวดาตามติดอยู่แล้ว นะครับ ทุกเรื่องที่ตามติดอาถรรพ์กากบาท X นะครับผม ต้องมีนะครับ มันเป็นกากบาทที่มีตาประทับจากสวรรค์ นะครับ เราใช้คำกันอย่างนี้นะครับ เราใช้กันคำกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องกากบาทถามว่ามีเรื่องบังเอิญขึ้นมาที่มีลายมือกากบาทได้ไหม มันไม่ได้นะครับ บางคนไม่มีนะ บอกไว้ก่อนนะ นะครับ สำหรับหมอซัน หมอซันไม่มีนะครับ กากบาทนะครับ แล้วมันขึ้นตรงกลางหัวใจ นะครับ แต่ว่าถามว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นมีองค์เทพเทวดาตามติดเป็นเรื่องปกติของคนลายมือกากบาท เขาเรียกว่ามีของเก่ามีของดีมาหนุนนำดวงชะตา แต่เราจะพูดคำว่าใช้ให้เป็นแล้วกัน นะครับ ใช้ให้เป็นนะครับ ใช้เป็นคือใช้ยังไง ก็คือนะผม ในเมื่อท่านมีกากบาทแล้ว ท่านก็ควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน นะครับ สวดมนต์คาถาอะไรบ้างนะครับ คาถาพาหุงนะครับ หลวงพ่อจรัญท่านบอกว่าดีมากๆนะครับ คาถาอะไรมงกุฎจักรพรรดินะครับ หลวงปู่ดูครอบวิมานนะครับผม หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดเมตตาเป็นที่สุด นะครับ คาถาอะไรคาถาพระพระปัจเจกพระพุทธองค์ นะครับ พระพุทธเจ้านะครับ คาถาของหลวงปู่ฤาษีดำ หลวงพ่อปานเป็นที่สุด นะครับคาถาเงินล้านนั่นเองสวดและใช้เป็นในเมื่อเราเป็นคนที่สวดอะไรแล้วเกิดความเข้มขังนะครับผม ใช่ไหมครับท่านสวดแล้วเกิดความเข้มขังนะ นะครับแต่ถ้าสำหรับใครบางคนสวดแล้วมันมันสวดไม่ได้อะมันสวดแล้วมันไม่มีของเก่ามันจะพยายามยังไงมันก็จะไม่ได้นะครับตามเชื่อตามครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า ถ้าเรามีของเก่าตามติดให้สวดสัมปจิตครับสัมปจิตฉามิกับสัมปติฉามิ แล้วของเก่าจะบังเกิดกลับมาหมด นะครับเราเชื่อตามหลวงปู่ฤาษีดำ นะครับของเก่าจะกลับมาหมดนะครับมาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้เจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปใช้ให้เป็นนะครับผมมีของดีตามติดมาแล้วเขาเรียกว่ามีสมบัติบุญกุศลเก่ามาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้เจริญรุ่งเรืองบางคนอาจจะต้องไปจุดธูปนะครับสิบหกดอกไหว้ฟ้าดิน นะครับจุดธูปเก้าดอกก็ได้ไหว้ฟ้าดินนะครับหรือสิบหกดอกไหว้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินหนุนนำดวงชะตาสิ่งใดที่ข้าพเจ้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานขอให้มาลายหายไปสิ้นได้โปรดเมตตาอดโทษให้แก่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าเคยร่วมร่วมเกินต่อเทพเทวดาทั้งหลาย นะครับท่านเทพเทวดาทั้งหลายที่ตามติดข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จราบรื่นเกิดปาฏิหาริย์และได้มีวัตถุมงคลมาสวมใส่ขึ้นคอให้มาหนุนนำดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองนะครับและขอให้วัตถุมงคลนั้นเป็นวัตถุมงคลที่เข้ากับข้าพเจ้า นะครับผมบางคนอาจจะเป็นคนเรียบร้อยนะครับผมวัตถุมงคลนั้นต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับผมให้เข้ากับตัวเองนะครับแล้วดูกันยังไงก็ลองทดสอบสวมใส่ดูนะครับ นะครับบางคนอาจจะดูตามไปวันเดือนปีเกิดนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับดูให้เข้ากับดวงชะตาอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าบางคนนะครับผมถ้าบางคนได้มาแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องราง นะครับเครื่องรางของขลังได้มาแล้วบางสิ่งบางอย่างมีเทวดาตามติด หรือมียักษ์ตามติดอยู่ในวัตถุเครื่องรางของขลังนั้นหรือมีพูดผีนะนะครับต้องใช้คำนี้นะครับผมเพื่อเขาจะมาสร้างบารมีท่านอย่าคิดว่าเขาโดนกำกับไว้ตรงนั้นเขามาสร้างบารมีแต่ว่าถึงเวลาบุญกุศลเมื่อไหร่เขาก็จะไปจากเครื่องรางนั้น นะครับแต่ว่าโลกมนุษย์นั้นสั้นมากๆเปรียบกับเทพเทวดาเทวดาท่านบอกว่าหนึ่งวัน ของเทวดาเท่ากับหนึ่งร้อยปีของโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าสิ่งที่บรรจุพลังอัดพลังไว้อยู่ในเครื่องรางต่างๆนั้น เขาโดนกักขังไว้ไม่ใช่ครับนะครับแต่ว่าท่านก็ต้องเลือก เลือกสิ่งต่างๆนั้นให้เหมาะสมแก่ตัวเรา ท่านต้องใช้เป็นครับองค์เทพตามติดทุกเรื่องท่านต้องใช้เป็นไม่ว่าจะวัตถุมงคลจะได้มาเครื่องรางจะได้มาท่านควรที่จะอธิษฐานจิตก่อนที่จะได้มา หากข้าพเจ้านะครับมีดวงสมพงษ์เป็นของเก่าของข้าพเจ้าขอให้ได้เครื่องรางตัวนี้มา ตะกรุดเก้ากลุ่มนะครับผมหรือว่าจะเป็นตะกรุดร้อยแปดหรือว่าจะเป็นนะครับผมตะกรุดมหาลูดนะครับผมหรือว่าจะเป็นต่างๆเบี้ยแก้ทุกสิ่งทุกอย่างนะนะครับผมล้วนแล้วแต่มีครูบาอาจารย์นะครับแล้วมีอะไรบรรจุพลังอยู่แน่นอน นะครับเราเป็นสายมูเตลูนะ นะเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะนะครับ หาสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านองค์เทพตามติดตัวท่านแล้วนะครับใช้ให้เป็นนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดท่านจะพลิกชะตาชีวิตรวยเป็นมหาเศรษฐี นะครับผมถ้าท่านเข้าใจนะนะครับผมทำไมเขาถึงแย่งวัตถุมงคลหรือเครื่องรางต่างๆเหล่านั้น นะครับผมมันมีเหตุของมันอยู่แต่ว่าด้วยราคาที่บางครั้งบางครั้งบางคราวก็ถูกแสนจะถูกแต่ทำไมถึงไม่มีใครเอา ท่านจะต้องเลือกให้ดีว่าเข้ากับดวงชะตาของท่านหรือเปล่า นะครับ อย่างประสบการณ์ของหมอซันหมอซันเล่าให้ท่านฟังนะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่างหมอซันได้ตะกรุดมาอันหนึ่งนะครับแต่ถามบอกได้เลยว่าผีเขาไม่อยากอยู่กับหมอซัน นะครับเขาไม่อยากอยู่กับหมอซันนะครับแล้วทำยังไงอ่ะนะครับเขาก็มายืนอยู่หน้าบ้านเป็นความฝันครับเป็นนิมิต นะครับของหมอดูนะนะครับท่านก็พอเข้าใจในลักษณะของหมอดูนะว่าหมอดูเจออะไรบ้าง นะครับผมนะครับก็เป็นนิมิตบอกว่าข้าไม่อยู่อยากอยู่กับเอ็ง เอ็งไม่ต้องมาอยู่กับข้าเอ็งเอาข้ามาทำไม นะครับผมหมอท่านก็รู้สึกเราก็รู้สึกน้อยใจลึกๆนะ ทำไมอ๋อทำไมไม่อยากอยู่กับข้าพเจ้าหรอ นะครับทำไมไม่อยากอยู่กับข้าพเจ้าคือเอาง่ายๆเขาอยากอยู่กับอ่า ในลักษณะเขาเป็นนักเลงครับผมรูปลักษณ์ต่างๆของเขาเนี่ยเขาเป็นนักเลงเขาเป็นคนที่มีอิทธิฤทธิ์ นะครับแต่ว่าหมอท่านเป็นคนเรียบร้อยไง นะครับผมเป็นคนเรียบร้อยนะครับเป็นคนนะครับใช้คำว่าเฉยๆก็ได้นะนะครับเฉยๆไม่มีรอยสักไม่มีอะไรเขาเรียกแปะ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 เอี่ยมเอี่ยมอ่ะคนจีน นะครับผมนะครับไม่มีอ่ะไม่เอารอยสักก็ไม่ชอบอ่ะนะครับผมไม่ใช่ไม่อยากสักนะแต่ว่าเราก็อยากสักกับครูบาอาจารย์นะครับผมแต่ว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้อยู่แล้วแล้วเราจะไปสักกับใครล่ะนะครับเราก็เลือกเลือกลำบากเราก็ไม่เอานะครับผมเราใช้วัตถุมงคลเครื่องรางแทน นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นั่นมีจริงนะครับท่านจะต้องใช้ให้เป็น นะครับใช้เป็นแต่บางคราวผีเขาไม่อยากอยู่กับเรานะครับใช้คำว่ายักษ์ก็ได้นะเขามีฤทธิ์ นะครับผมเขาไม่อยากอยู่กับเรา นะพอไม่อยากอยู่กับเราเขาก็มานิมิตในฝัน ข้าไม่อยากอยู่กับเอง เองเอาข้ามาทำไมนะครับ เราก็สมเป็นคนที่สนใจวัตถุมงคลเครื่องรางนะ นะครับผมเองเอาข้ามาทำไม นะครับผมเราเสร็จปุ๊บเราก็เลยจึงต้องเอาไป นะครับผมแบ่งเช่าต่อนะครับผมแบ่งให้คนอื่นไปให้ดวงชะตาที่เหมาะสมต่อไป นะครับผมก็เมื่อในเมื่อเขาไม่อยากอยู่กับเรานี่ นะครับผมนะครับแต่ว่าก็มีองค์เทพตามติดทุกเรื่อง นะครับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจเราพูดถึง R R เขาเรียกว่าองค์เทพตามติดทุกเรื่อง นะครับผมท่านควรที่จะต้องเลือกให้ดีอธิษฐานจิตก่อน นะครับบางสิ่งบางอย่างมันเหมาะสมกับตัวท่านและท่านใช้เป็นนะ นะครับใช้คาถาเหล่านั้นให้เป็นชะตาชีวิตเงินทองเมตตามหานิยมจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายมันจะเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์ นะครับอย่างเช่นเหรียญเจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ย พกติดตัวจะเกิดปาฏิหาริย์ร่ำรวยพลิกชะตาชีวิต แต่ว่าเราสังเกตกันยังไงเราก็สวมดู นะครับเราก็สวมดูถ้าสวมแล้วเฮ้ย ไม่รวยขึ้น มัน มันธรรมดาท่านก็ถอดออกนะครับ นะครับสวมทีละองค์จะได้รู้นะครับผมเทวดาตามติดทุกเรื่องเป็นไปได้อยู่แล้ว นะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นประสมเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายองค์เทพเทวดาตามติดทุกเรื่องอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ นะครับท่านใดยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ